พี่ครับพี่ครับ ผมอยากให้พี่มาเชียร์ผมแข่งขันว่ายน้ำหน่อยครับ แถมยังมีของกินอร่อยอร่อยที่พี่ชอบเยอะเลย
ได้สิครับน้องพี่ ว่าแต่น้องพี่ไปแข่งว่ายน้ำที่ไหนครับ
ผมมาแข่งที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับ วิทยาเขตสุวรรณภูมิ
โอ้โห มหาวิทยาลัยสวยมากเลย ยังกะอยู่เมืองนอก
นี่ไงครับสระว่ายน้ำที่ผมแข่ง
โอ้โห ใหญ่อลังการมากๆ
พี่มีชุดว่ายน้ำหรือยังครับ อารีนาเขาวางขายอุปกรณ์และชุดว่ายน้ำเยอะมาก
พี่ยังไม่มีเลย สงสัยต้องจัดสักชุดแล้ว
พี่ครับ ผมใกล้แข่งแล้วขึ้นลิฟต์มาเลยชั้นสี่
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้โหสระว่ายน้ำใหญ่และสวยมากๆเลยครับ พี่ไม่เคยเห็นสระว่ายน้ำใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ผมจะลงแข่งแล้วครับพี่
น้องพี่อยู่ลู่ไหน
ผมอยู่ลู่สองครับ
โอเคครับ น้องพี่สู้สู้น้องพี่สู้สู้
พี่ครับผมเหนื่อยแล้ว
อีกนิดเดียวครับน้องพี่
ฮึบฮึบ
เย่น้องพี่ถึงเส้นชัยแล้ว โอ้โห ถ้วยรางวัลและเหรียญสวยมาก
ปีหน้าผมจะมาคว้าให้ได้ครับ
เยี่ยมมากครับน้องพี่
ผมหิวแล้วไปหาของอร่อยกินกันครับ
โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
พี่ก็เดินเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ มัชเมลโล่ของโปรดผมแฮ่
แค่พี่เดินเห็นแต่ละร้านเนี่ย โอ้โห ท้องนี่พี่ร้องจอกจอกแล้ว ไส้กรอกของชอบพี่เลยจานเบ้อเร่อเห็นข้าวแกงพี่ก็หิว โอ้โห หมูกรอบ
ปลาหมึกย่างก็มีนะครับ
กลิ่นเครปหอมๆเลย
มันฝรั่งพวงเสียบไม้ก็มี
พี่หิวไม่ไหวแล้ว ขอชิมแพนเค้กราดนมข้นก่อนนะครับงามอร่อย
เสาร์อาทิตย์นี้พี่มาเชียร์ผมอีกนะครับ